สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา เร่งแก๊สก่อน เราสิมาตำป่นกุ้งเนาะจ้ะ แล้วคั่วพริกก่อนเนาะ ป่นกุ้งใหญ่ อืม พอแล้วมั้ง ส่ำนี้ล่ะ ให้เอาไหม้หลาย เนาะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวไปคั่วกุ้งกันบัดนี้ เอามาคั่วกุ้งไง คั่วกุ้งใหญ่ กุ้งของเราก็สุกแล้วนะคะ ไปเราไปลงมือตำป่นกุ้งกันเลยจ้า ตำป่นกุ้งกันเลยนะคะ จ้า เดี๋ยวมาแกะ อันเปิดวิดีโออย่างดีบ่กด พี่น้องเอ้ย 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 คอยนี่ประสาทประสาท ถ่าย ถ่ายอยู่ดีๆมันคือดับได้วะดิ สร้างเป็นเนาะตาย สบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเป็นสาวบ่าวไม่มองแกะเสร็จแล้วนี่ แล้วก็มา ตำ พริก กระเทียมหอมแดง ตำใส่ขาเด้อ ขาห้อง <laughs> เอาแบบนี้โลด ตำให้ละเอียด พี่เบนเข้าตา แป้งนัว มะกอก ใส่มะกอกด้วย น้ำปลาร้า น้ำปลา ต้นหอม เสร็จแล้ว อืมแซ่บ แซ่บ นี่ป่นกุ้งเฮา เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าป่นกุ้งใหญ่ใส่บักกอก กินกับผักกระถินอ่อนผักกระถินแก่ อุ๊ยแซ่บหลาย มาเด้อกินข้าวแลงนำกัน กินข้าวแลงนำกันแซ่บแซ่บเด้อจ้า